สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 17 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 ครับพี่น้อง หลังจากมื้อก่อนนั้นครับ ไปจ้างแมคโครเพิ่นมาขุดหาแหล่งน้ำเพื่อเอาไว้หดมะเขือเปราะครับ แปลงนั้น 25 ไร่นะครับเนาะ 20 กว่าไร่ จักไร่ บ่ได้วัดเบิ่งครับพี่น้อง แต่ประมาณ 20 กว่าไร่ 25 ไร่พู้นแหละครับ แต่สำหรับมื้อนี้ครับ หลังจากผ่านมามื้อหนึ่ง บ่ามื้อหนึ่งครับ อีสานบ้านผมว่าบ่ามื้อหนึ่งมาแล้วครับ มื้อนี้มาเก็บมะเขือเทศครับ มะเขือเทศที่ปลูกไว้ตอนนั้นครับ ตอนนี้ก็ โอ้ย ต้นสูงพี่น้องเอ้ย ขึ้นค้างแล้วท่วมหัวพี่น้อง มะเขือเทศท้อหน้าแล้งครับ ครับ เขียวเข้มอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง เบิ่งหมากกะดีอยู่ป้ายครับพี่น้อง แต่ปัญหาของมะเขือท้อหน้านี่ครับ หน่วยบ่ค่อยใหญ่เท่าที่ควรครับพี่น้อง ใหญ่อยู่บ่ ใหญ่อยู่ครับ แต่บ่ใหญ่คือตอนหน้าฝนครับ หน้าปลายฝน หน้าหนาวนะครับเนาะ ครับ เบิ่งหน่วยมันครับ มื้อนี้เก็บมะเขือเขียวครับพี่น้อง ขายหมากเขียวครับพี่น้อง เขียวก็ขาย เหลืองก็ขายครับพี่น้อง แต่ตลาดต้องการแบบใด จัดให้แบบนั้นเลยครับพี่น้อง อาชีพเกษตร สร้างรายได้จากการทำการเกษตรครับ ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ เป็นประสบการณ์จริงๆ ครับ ในการทำการเกษตรครับ การเฮ็ดเกษตรของผมก็เฮ็ดหลายๆ อย่าง หลายๆ ชนิด หลายแบบครับพี่น้อง แต่สำหรับแปลงหมากฟัก หมากฟัก 18 ไร่ พื้นที่ 18 ไร่ครับ ผลผลิตรอบที่ 2 ครับ บ่ผ่านพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อครับ ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาแล้ว ผ่านมาเป็นเดือนกว่า ฝนยังบ่ฮอด แต่ที่อื่นฮอดจนเบิดครับ แต่พื้นที่ของผมครับ ใกล้เคียงผมนี่บ่ฮอดครับ ตกบ่ฮอด บ่มีฝนครับ แห้งแล้งครับ จนสวนมะเขือเปราะก็ได้ต้องเอาแมคโครมาขุดหาแหล่งน้ำเนาะครับเนาะ นี่เป็นประสบการณ์จริงๆ ครับ ถ้าเกิดวิกฤตมาเฮาก็หาทางแก้ไขครับ สำหรับสวนมะเขือเปราะครับ แหล่งน้ำก็ได้แล้วครับ ได้แล้ว พอบ่ตายครับมะเขือเปราะที่นี่ แต่ก็บ่หลายจนถึงขั้นว่าสิใช้แบบฟุ่มเฟือยได้ครับ ต้องใช้แบบประหยัด เป็นประสบการณ์ครับ เป็นประสบการณ์ในการเกษตรครับ เป็นการหาแหล่งน้ำสำหรับสวนมะเขือเปราะครับ แต่สำหรับมะเขือเทศครับ แปลงนี้ครับ ครับ มื้อนี้ก็ทำการเก็บครับ ส่งตลาด ออเดอร์มาว่าต้องการหมากเขียวครับ รุ่นนี้ให้เก็บออกให้ครับ ขจัดหน่วยเขียว หน่วยเหลืองออกไปเบิดครับพี่น้อง ทำรายได้หารายได้จากการทำการเกษตรครับ มาเบิ่งหน่วยเขียวพี่น้อง มะเขือเขียว ครับ เป็นมะเขือเขียวครับพี่น้อง อาชีพเกษตร เก็บมะเขือเขียวครับ หมากงามครับ แต่หน่วยบ่ใหญ่ คือตอนปลายฤดูฝน ต้นฤดูหนาวนะครับเนาะ ครับ เบิ่งต้นมันครับ ท่วมหัวพี่น้อง ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ ถึงช่องเฮาเน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการเกษตรกันอยู่แล้วครับ วิธีการเกษตร วิธีหารายได้ครับ การสร้างรายได้จากการทำการเกษตรนะครับเนาะ เบิ่งหมากนะครับพี่น้อง กะดกอยู่ครับ แต่ลูกมันบ่ใหญ่ครับ เรื่องดกได้ดกครับ แต่หน่วยบ่ใหญ่ ครับ หน่วยมันครับ มันลี้อยู่ตามใบครับ อาชีพเกษตรครับ เก็บมะเขือเทศท้อ เสร็จจากสงกรานต์ครับ มาเก็บมะเขือ
แต่น้าบ่าวเฮาหักที่แน่ๆ แต่บ่ได้สู้เพชรทองแล้ว
ได้ยินบ่เขาเว้านะ คือว่าจะหาเฒ่าเพชรทองบ่
โอ้ย เฒ่าเพชรทองย่างนำหลังลาวเป็น 10 มันได้เคียงคู่กันเมื่อวานนี่ แล้วเป็นตาสะอ่อนเลย เมียไปก่อน ทั้งหลัง น้องหนิงก็ยังขายอาลาดอยู่ในร้านนะ โอ้ พี่หนิงมึงนอนนี่บ่ เออ เพิ่นว่า ปิดเด้อร้านนะ เพิ่นว่า
เมียมันน่ะว่าลงไปเอา ลงไปหาเอาพ่อสูดู
นอนอยู่ร้านค้าฮะ
ไอ้ สิบ่ร้านค้าได้ใด ไปเบิ่งกัน เพิ่นว่า
เอาโทรศัพท์ก็เหี่ยทั้งเงินอยู่ในหั่น
เงินหลายเนาะ
คุณเพชรทอง โอ้ย เพิ่นลุกว่า ว้า มีแต่ผู้สาวบ่สูงนางเบิดเนาะ ว่าเมาผู้เดียวเลยเนาะพี่เนาะ ว่า
โอเค รถไถ
โอ้ย เพิ่นยิ้มขนาดใด สุดเป็นหยังเพิ่นก็ เฮ้ย เดาดิด
ปลูกมะเขือเทศหน้าแล้ง อาชีพเกษตร
นั่นล่ะ สุดนั่นล่ะ เต็มสุด เออ ว่ะ
ดีแต่พี่สมบัติบ่มานำ
เอาควันผมเอ้ยว่ะ
ยิ้มเปื่อยๆ เลย
ครับ มื้อนี้เพิ่งได้ 40 ลังครับพี่น้อง 40 ลัง เก็บยังบ่เสร็จครับ คาดว่าประมาณ 60-70 ลังครับ ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ ครับ นี่เป็นมะเขือเหลืองครับ ที่เก็บออกมาก่อนแล้วครับ เป็นมะเขือเหลืองครับ หลังนี้เป็นมะเขือเขียวครับ มะเขือเขียว ที่เป็นมะเขือเหลือง ครับ นี่แหละคือชีวิตคนเกษตรนะครับเนาะพี่น้อง คนเกษตรครับ อาชีพเกษตรครับ แต่สำหรับผมครับ เฮ็ดเกษตรหลายๆ อย่างครับ บ่ได้เฮ็ดแต่อย่างเดียว บ่ได้ตัวหนึ่งก็เอาตัวหนึ่งครับ บางมื้อก็เข้าสวนยาง ซึ่งสวนยางปีนี้ครับ เป็นการใช้ระบบเจาะครับ โดยใช้เอทิลีนเข้ามาร่วมนำครับ เฮ็ดหลายๆ อย่างครับ อาชีพเกษตรจากช่องเกษตรชาวบ้าน จากประสบการณ์จริงครับ เป็นประสบการณ์จริงๆ ในการทำการเกษตรครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ติดตามในคลิปต่อๆ ไปของช่องของผมครับ สวัสดีครับ